โอ้ที่เหลียวเห็นเหลียวเบิ่งอยู่นี่เป็นไผครับอันนี้คือรูปหล่อเราเอาการแท้ หุ่นงามผู้สาวหลงมักได้คนนั้นครับ สวัสดีครับ นี่แหละคือตาคาเป๊ะลุยสวน เจ้าของโครงการหนึ่งไร่พอเพียง อีชมพู มื้อนี้สิมาแนะนำให้ท่าน รู้จัก ต้นทูนครับ ต้นทูนนั่นนี่ครับไม่ใช่กินกับตำบักหุ่ง แซ่บกินดิบก็ได้ ชื่อมันก็เอิ่นหลายอย่างชื่อมันก็มีทูนมีตูนต้นออดิบโอ้สารพัดชื่อ ประโยชน์ใส่ใส่มันก็ ห่วย แกงกินแล้ว กินได้ถึงใบถึงก้าน ก้านมันก็ ห่วยเอาไปกินกับตำหุ่งแล้วยามเพียงมากครับเนี่ย ตัดบนต้นมันก่อนเนี่ยนี่ต้นมัน อันนี้ก้าน อันนี้ใบ ทูนครับ กินในเมดครับ คนเท่านี่มักกินในหมองมันแซ่บไหม เพิ่นสิกินแต่ก้านนี่ไปกินกับตำหุ่งครับ โอ้ยมันแซ่บคักเลยกินกับตำหุ่งครับ เนี่ย บัดนี้นี่ทูนนี่ปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้ งามบ่ครับนี่ปลูกไว้นี่ กำลังงามครับอันนี้ปลูกไม้เด้อ ขยายพันธุ์โดยการใช้นอ อืมนี่มันก็แตกนอครับปลูกไว้ละ การขยายพันธุ์ หัวมันก็มีประโยชน์สรรพคุณของหัวมันก็คือ เอาไปตำบดบดบด เอาไปทาฝี ฝีเพื่อขับน้ำหนองออก แผลก็จะหายไว เออเรื่องคุณผมก็มีความรู้สำนี้ละ แต่มีข้อควรระวังได้ มันมีต้น บอนอีกชนิดหนึ่งคือกับต้นทุน กินแล้วก็คันคออาจถึงตายอันนี้ครับ พิจารณาเด้อทุนที่กินได้ ของแท้ทุนเนี่ยมัน ผมสิบอกให้ลักษณะที่มันกินได้ คือหนึ่งนี่ทุนมันสิมีหูดการเบื้องด้านหลังนี่ นี่แหละหูดทุนนี่อันนี้กินได้ครับ แล้วก็ต้นทุนนี่มันมีแป้งสีขาวครับนี่นี่นี่ สีของต้นมันจะออกไปทางเขียวใบมันเขียวขาวเหลืองว่าง่ายคือเขียวทุ่งสีการเกษตรนั่นแหละ เนาะถ้าเพิ่งบ่เห็นจะเขาจัก นี่แหละหูดใบ หูดของต้นทูนมันมีจุดอยู่ข้างใบ ถ้าเบิ่งข้างหน้าใบถ้าเบิ่ง ล่างใบนี่เห็นบ่ นี่หูดแนวนี่กินได้ ขั้นพิษนอกจากนี้ไปกินบ่ได้เด้อผมบ่มีเปรียบเทียบ อันนั้นบอลโหระพา กินแล้วตาย ว่าจังไดล่ะครับต่อไป มันหมดแนวได้เลยเนี่ย หูจักต้นทุนหูจักกินจักอย่างข้อสำคัญนะ คนที่กินที่ใช้ปรึกษาคนหูจักในเด้อครับ ตากะเปะบ่อยากได้ยิน เพลง กะเปะกะเปะตายแน่ตายแน่กะเปะเอิ้นจักซี่เด้อครับ แม่แนะนำทางกินทางที่ถูกการใต้ที่ถูกได้ครับ อืมแต่เฮาใส่พิษกินบอนพิษ พิษประเภท มันก็มักกองดงตัว สลับมือนี่ก็แนะนำให้หูจักได้ จำนี่เด้อครับ อะไรก็จะสุลืมเด้อ ตากะเปะลุยสวน พบได้อยู่ชูมือครับมีกูยางกูแนวสีมาให้ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณสวัสดีครับ